สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางมณฑา ฉุ้นประดับ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย สังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับผลลัพธ์ของนักเรียนในหน่วยการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่สอนในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุข ซึ่งสำหรับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัส
หลังจากจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยกินดีอยู่ดีมีสุข เรื่องความสำคัญของการเลือกรับประทานอาหาร เด็กสามารถเรียนได้ตามจุดประสงค์ที่วางไว้ดังนี้ ข้อหนึ่ง เด็กสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก ข้อสอง เด็กสามารถบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกเจ็ด ข้อสาม เด็กรู้จักสังเกต จำแนก และจัดกลุ่มอาหารได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม ข้อสี่ เด็กสามารถร่วมสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมอธิบายสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุผลได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหกเจ็ด ข้อห้า เด็กสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง โดยมีเด็กผ่านเกณฑ์การประเมิน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน คือต้องมีผลการประเมินระดับคุณภาพ สอง ปฏิบัติได้เป็นครั้งคราวขึ้นไป ไปดูคลิปผลลัพธ์จากวิดีโอของเด็กๆกันเลยค่ะ
น้องพอตเตอร์ครับ เราควรเลือกรับประทานอาหารแบบไหนครับ
ที่มีประโยชน์ครับ
อ่า อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
ปลาครับ
อะไรอีกครับ
ผักครับ
ครับ
หมู
ครับ แล้วอาหารที่มีประโยชน์ แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับ
ช็อกโกแลต
ครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอก ถ้าน้องพอตเตอร์เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายเป็นอย่างไรครับ
วิ่งไม่เหนื่อย วิ่งแล้วแข็งแรง
ครับ ถ้าน้องพอตเตอร์รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายเป็นยังไงลูก
อ้วน วิ่งแล้วเหนื่อย
ครับ เพราะฉะนั้นน้องพอตเตอร์ต้องรับเลือกรับประทานอาหารที่มีประ
โย
ทำให้ร่างกาย
แข็งแรง
ขอบคุณ
ครับสวัสดีค่ะ
คุณ น้องใบบุญคือเลือกเลือกรับประทานอาหารแบบไหนคะ
อาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะน้องใบบุญ
หมู มะเขือเทศปลา บรอกโคลี
อาหารที่ไม่มี
แตงกวา
ค่ะแตงกวาอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
ขนมขนมเวลูกอม ไอศกรีม
เก่งมากค่ะ ถ้าน้องเลือกรับประทาน
โดนัท
ถ้าน้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะ
แข็งแรง วิ่งไม่เหนื่อย
ถ้าน้องรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะ
วิ่งเหนื่อยไม่สบาย
เพราะฉะนั้นน้องใบบุญต้องเลือกรับประทานอาหารที่
มีประโยชน์
ทำให้ร่างกายของน้องใบบุญ
แข็งแรง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
น้องมะนาวเลือกรับประทานอาหารแบบไหนลูก
มีประโยชน์ค่ะ
อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ
ผักค่ะ บรอกโคลี
บรอกโคล
นี มไข
ค่ะ
่
ค่ะ แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
เฟรนช์ฟราย
ค่ะ
ลูกอม
ค่ะ แล้วถ้าน้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายน้องเป็นยังไงคะ
แข็งแรงวิ่งไม่เหนื่อยไม่ไม่สบาย
ค่ะ แล้วถ้าน้องรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายน้องเป็นยังไงลูก
เหนื่อยวิ่งก็เหนื่อยไม่สบาย
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องมะนาวต้องรับประทานอาหารที่
ประโยชน์
ทำให้ร่างกายของน้องมะนาวเป็นยังไงคะ
แข็งแรง
ขอบคุณค่ะ น้ององศาครับ น้ององศาเลือกรับประทานอาหารแบบไหนลูก
มีประโยชน์
อ่า อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
เช่นว่า
ครับ
บ้าน
ครับ และ
โรบอรี่
ครับ แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
ต้นนมไก่วุ้น
ครับ
ลูกอม
ครับ
โรบอเลน
เก่งมากครับ แล้วอาหารที่มีประโยชน์น้องทานแล้วทำให้ร่างกายเป็นยังไงครับ
เป็นแรง
ครับ แล้ว แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์ถ้าน้องทานไป น้องจะทำให้ร่างกายน้องเป็นยังไงลูก
ป่วย
ป่วย เพราะฉะนั้นน้ององศาต้องเลือกรับประทานอาหารที่
มีประโยชน์
ทำให้ร่างกายของน้ององศาครับ
เป็นแรง
น้องเปรมควรเลือกรับประทานอาหารแบบไหนลูก
ที่มีประโยชน์
อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
ปลา ปลานม
แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก
ลูกโป่ง
แล้วถ้าน้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายของน้องเป็นยังไงลูก
แข็งแรง
ครับ แล้วถ้าน้องรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายของน้องเป็นยังไงลูก
ปวดท้อง
ครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องเลือกรับประทานอาหารที่
มีประโยชน์
ทำให้ร่างกายของน้องเปรม
แข็งแรง
ขอบคุณครับ
ๆ